สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่าน สุขสันต์วันพระเจ้า วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ หก เทศกาลธรรมดา โรคเรื้อนเป็นโรคที่ติดต่อที่ร้ายแรงที่สุดในสมัยของพระเยซูเจ้า และส่งผลกระทบต่อบุคคลรอบข้าง สังคม รวมถึงศาสนา ดังนั้นชาวยิวจึงมีความเชื่อว่าผู้ที่เป็นโรคเรื้อน คือผู้ที่ถูกลงโทษจากพระเป็นเจ้าตามกฎหมายของชาวยิวผู้ที่เป็นโรคเรื้อนจะต้องถูกกันออกจากสังคม ต้องออกไปอยู่นอกค่าย เขาจะต้องโกนศีรษะ มีผ้าปิดปาก สวมเสื้อผ้าฉีกขาด เวลาไปไหนเขาก็จะต้องร้องตะโกนว่า มีมลทินไม่สะอาด ดังนั้นเขาจึงเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมและบุคคลรอบข้าง และหากคนที่เป็นโรคเรื้อนเป็นการลงโทษของพระเป็นเจ้าจริง เหตุใดพระเยซูเจ้าผู้ที่พระเป็นเจ้าทรงส่งมา จึงทรงรักษาเขาให้หายหากแต่เพราะว่านั่นไม่ใช่การลงโทษของพระเป็นเจ้า คนโรคเรื้อนในพระวรสารเป็นเสมือนตัวแทนของคนที่หมดสิ้นหนทาง เขาละเมิดกฎของโมเสสที่บอกให้อยู่ห่างจากผู้คน เขาเข้ามาหาพระเยซูเจ้าและคุกเข่าลงอ้อนวอนว่า ถ้าพระองค์พอพระทัย พระองค์ย่อมสามารถรักษาข้าพเจ้าให้หายได้ พระเยซูเจ้าทรงสงสารตื้นตันพระทัย จึงทรงยื่นพระหัตถ์สัมผัสเขาและตรัสว่า เราพอใจจงหายเถิด สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าโรคเรื้อนไม่ใช่การลงโทษของพระเป็นเจ้า พระเยซูเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่าไม่มีโรคชนิดไหนที่ทำให้มนุษย์มีมลทิน ซึ่งต้องถูกตัดขาดจากสังคม พระองค์ทรงรักษาคนโรคเรื้อนและตามกฎของโมเสส ใครก็ตามที่สัมผัสคนโรคเรื้อนจะต้องมีมลทินจนถึงเวลาเย็น สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความรักและพระเมตตาของพระเป็นเจ้า ต่อมนุษย์ทุกคนที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ใดๆ พี่น้องครับ สถานการณ์ปัจจุบันนี้เราทุกคนกำลังประสบกับการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งหากประยุกต์กับพระวรสารในตอนนี้เห็นได้ว่าโรคระบาดที่เกิดขึ้นนั้นได้ส่งผลกระทบและความสูญเสียให้กับสังคม เศรษฐกิจ การเมืองและอื่นๆ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับชีวิตของเรา โรคระบาดที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่การลงโทษของพระเป็นเจ้า ตรงกันข้าม พระวรสารตอนนี้ยิ่งตอกย้ำให้เรามั่นใจและวางใจว่าพระเป็นเจ้าจะทรงช่วยเหลือ และอยู่เคียงข้างพวกเราเสมอ เป็นต้นในยามที่เราเผชิญกับปัญหา หากเราไตร่ตรองถึงพระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้ เราสังเกตได้ว่า เป็นข้อคิดสำหรับเรา โรคที่ทำให้เราถูกตัดขาดจากสังคมอาจไม่ใช่เพียงโรคเรื้อนภายนอก หรือโรคไวรัสโควิด หากแต่เป็นโรคฝ่ายจิตใจ ความเกลียดชัง ความเห็นแก่ตัว ตัดเราออกจากสังคม ออกจากผู้อื่น ดังนั้นเราทุกคนในฐานะที่เป็นคริสตชน เราจะต้องนำแบบอย่างของพระเยซูเจ้าในพระวสารวันนี้ พระองค์ทรงรักษาผู้ป่วยโรคเรื้อน พระองค์ไม่สนใจว่ากฎจะกำหนดไว้ว่าอย่างไร การที่พระองค์ยอมสัมผัสคนโรคเรื้อนเพื่อรักษาเขาให้หายตามกฎแล้ว พระองค์จะต้องมีมลทินจนถึงเวลาเย็น พระเยซูเจ้าทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราถึงการเอาใจใส่ต่อผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น การไวต่อความรู้สึกของผู้อื่น พี่น้องครับ ดังนั้นในฐานะที่เราทุกคนเป็นคริสตชน เราจึงต้องเลียนแบบฉบับของพระเยซูเจ้า ในการที่จะเอาใจใส่ต่อบุคคลรอบข้าง สังคมส่วนรวม และช่วยเหลือพวกเขาในสิ่งที่เราสามารถทำได้ ขอพระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันอาทิตย์นี้ เป็นกำลังใจให้กับเราในการที่จะเผชิญกับปัญหา ความทุกข์ยากอุปสรรคต่างๆ และขอพระวาจานี้เป็นพลังใจให้กับเรา ในการที่จะยื่นมือออกไปช่วยเหลือผู้อื่น อาศัยแบบอย่างและความรักของพระเยซูเจ้าหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา และในวันนี้วันที่เราเรียกกันว่าวันแห่งความรัก ขอให้เราไม่ลืมที่จะรักผู้อื่น เริ่มต้นจากบุคคลรอบข้าง หมู่คณะสังคม ตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้า ผู้เป็นองค์ความรักและความเมตตา ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเสมอ สวัสดีครับ